เออเหยียบขากูไม่ยา
น้ำตาเหยียบขาพี่เบียร์บ่
อ่ะกินนมอ่ะกินนมอ่ะ
ห้องนอนเด้
เอ้ยมึงนอนอะไรเนาะ ไหนไหนไหนดูสิ ปากวะ
เคยกินนม
ถ้าตรงที่มันแบบแปลกที่ไปแต่สมมติมันเมื่อวานนอนเงี้ย แล้วเปลี่ยนที่นอนอ่ะไม่นอนหน่อย ต้องวันสองวันจึงนอน